สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปณาลี สุขทัศน์ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทับสิบ เลขที่ หนึ่ง ค่ะ วันนี้หนูจะมานำเสนอ ศิลปะสมัยอยุธยาค่ะ ศิลปะสมัยอยุธยา เป็นศิลปะที่เริ่มตั้งแต่สมัยพระเจ้าอู่ทองสร้างกรุงศรีอยุธยาเมื่อ พ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม จนเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง พ.ศ. สองพันสามร้อยสิบ นักประวัติศาสตร์ศิลปะมักแบ่งออกเป็นสี่ระยะ คือยุคที่หนึ่ง นับตั้งแต่พระเจ้าอู่ทองสร้างกรุงศรีอยุธยาเมื่อ พ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม จนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ยุคนี้นิยมศิลปะลพบุรี ยุคที่สอง นับตั้งแต่สมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ พ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ถึงสมัยสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม พ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ยุคนี้กลับไปนิยมศิลปะสุโขทัย อันเนื่องจากสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถเป็นกษัตริย์ที่มีเชื้อสายราชวงศ์สุโขทัย ยุคที่สาม นับตั้งแต่สมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง พ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ถึงรัชกาลสมเด็จพระเจ้าท้ายสระ พ.ศ. สองพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด โดยสมเด็จพระเจ้าปราสาททองทรงโปรดศิลปกรรมแบบเขมร ยุคที่สี่ นับตั้งแต่สมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ พ.ศ. สองพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ถึงเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง พ.ศ. สองพันสามร้อยสิบ